วันที่8นะครับ8มกราคมประมาณฝนตกประมาณตอนเที่ยงนะครับแล้วก็ฝนตกติดต่อเนื่องกันหลายวันนะครับตอนเที่ยงนะครับฝนก็ตกต่อเนื่องประมาณ3ชั่วโมงนะครับประมาณ4 โมงเย็นนะครับ4 โมงเย็นน้ำบ่าน้ำก็ไหลจาก ภูเขานะครับแล้วก็ น้ำห้วยนะครับแล้วก็หนุนใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครับน้ำเต็มตลิ่งเลยนะครับแล้วก็มากแล้วก็บริเวณหมู่ที่2โดนกระทบหนักนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ทางหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับเข้ามาช่วยเหลือนะครับทางกศน.นะครับจากปทุมธานีและก็จังหวัดกระบี่นะครับได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับไม่ว่าเรื่อง การซ่อมแซมบ้านนะครับก่อสร้างบ้านนะครับบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับที่รับความเดือดร้อนนะครับ
ก็ตะเวนออกไปดูหน้างานก่อนขณะที่ช่างเนี่ยเราไล่ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะคะ ก็ทำไปได้สักครึ่งหนึ่ง2 วันแล้วล่ะมาพบบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านที่โดนน้ำพัดทั้งหลังเลยพอมาดูก็เห็นเจ้าของบ้านเขาก็นั่งเศร้าอยู่นะคะไฟก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีห้องน้ำก็ไม่มีตอนมาเราก็ลงทุนไปแล้วครึ่งหนึ่งจาก 5,000 บาทนะคะก็เหลือตังค์อยู่แค่ 2,000 เท่านั้นแหละ พอมาถึงต้องใช้เครื่องมือช่างเยอะหนึ่งก็ขอชุมชนก่อนมาได้เยอะแยะสองทำไงดีอะจนไปถึงของท่านอาทรจันทวิมลนะคะ ไปถึงอาทรแฟนเพจจากนั้นเนี่ยพอเข้ามาท่านสุจิตาพัฒนภูมิท่านก็เข้ามาเยี่ยมแต่ในที่สุดก็ทำได้ค่ะหลังคาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะสังกะสีนะคะแถมห้องน้ำให้ด้วย
อย่างเราอยู่กศนใช่ไหมครับกศนแต่ละตำบลเนี่ย เราจะมีการซ่อมแซมบำรุงกันอยู่แล้วบ่อยๆทีนี้ก็ไม่รู้จะเราไม่มีงบในการจ้างช่างมาซ่อมมาก็เลยเอานักศึกษานี่แหละมาช่วยซ่อม เราก็ทำเป็นตัวแบบให้เขาดูก่อนพอทำหลายๆครั้งหลายๆครั้งเข้าเขาก็จะมีความเข้าใจแล้วก็ความชำนาญจนสามารถทำได้บ้านเป็นหลังได้
ก็คือต้องใช้คำว่าน่าเห็นใจอะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันลำบาก ตอนที่มานี่คือว่าดินก็ยังเปียกอยู่ สภาพการเดินทางมาทำงานอย่างเงี้ยครับ มันก็ลำบาก การเข้าออกอย่างเงี้ยครับ ทั้งห้องน้ำระบบห้องน้ำระบบไฟทุกสิ่งทุกอย่างมันลำบากหมด อย่างที่ว่าตัดสินใจที่ว่าช่วยกันทำตรงนี้ก็คือว่าความเป็นอยู่อะครับ ก็อย่างที่เห็น คนเรามันจำเป็นที่สุดคือมันต้องมีบ้าน เราก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรเพื่อประชาชนสักอย่างหนึ่งก็เลยว่าได้น้องๆทุกคนเนี่ยครับมาช่วย ก็เลยว่าทำบ้านให้เขา
สภาพ รุนแรง ที่ก็เสียใจ <coughs> มีน้ำใจช่วย ขอบคุณก็มากนะ ผมไม่มาช่วยก็อยู่อย่างนี้ ขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการครับ
พอเรามาทำอย่างเงี้ยแค่เห็นรอยยิ้มของเขาวันแรกที่เข้ามานี่ก็คือว่าเขาก็นั่งอยู่เฉยๆครับก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงใครจะมาช่วยเหลือเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่มีเลยแต่พอเรามาทำปุ๊บลุงกับป้าก็ยิ้มให้อย่างเงี้ยครับก็มีความสุข แกยิ้มเราก็มีความสุขแล้วครับเราก็ดีใจไอ้คำว่าเหนื่อยของผมนี่คือหายไปเลยเพราะว่าเราทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วเราไม่ได้ทำเพื่อคนอื่นไปเลย อย่างเงี้ยครับ
ทางกศนนะครับได้มาฝึกสอนอาชีพให้กับการทำดอกไม้จันทร์นะครับเพื่อฝึกสอนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับวันนี้ก็มีทั้งแม่บ้านนะครับและก็พี่น้องประชาชนได้มาฝึกทำกันนะครับเพื่อ ต่อไปจะมีรายได้ตรงจุดนี้นะครับ
ชาวบ้านก็มีเวลานิดเดียวทำได้นะคะ ปรากฏว่าจากที่มีทั้งหมดเนี่ยลองเลือก 5 ชนิดซิชาวบ้านเลือกอะไร ปรากฏผู้หญิงไม่เลือกตังเลยนะคะ เขาก็เลือกที่ทำอาหารเลือกเข็มเย็บผ้า ยาเบตาดีน และให้เลือกอีกจากอีก 5 อย่างเลือกอะไร เขาก็เลือกมีดทำครัวนะคะ ซึ่งก็แปลกบางทีเรานึกไม่ถึงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าเวลาเราทำอะไรเนี่ยเราคงจะต้องไปหากลุ่มเป้าหมาย จากไม้ที่มีอยู่เนี่ยเราทำถังขยะแบบลูกเสือให้เขาด้วย แม้น้อยนิดก็ภูมิใจมากที่ได้ช่วยคนชาวจังหวัดกระบี่และเขาพนมที่นี่ค่ะ
ก็หลายๆกิจกรรมนะครับที่กศน.ได้เข้ามาช่วยเหลือพวกเรานะครับและครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สุดยอดที่สุดนะครับสำหรับผมคิดว่านะครับไม่เคยเห็นหน่วยงานของกศน.นะครับที่ได้ลงมาช่วย เหมือนครั้งนี้นะครับทุกคนก็เต็มที่นะครับและก็เต็มใจและก็ตั้งใจที่อยากเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้อง ประชาชนของหมู่ที่2และก็ตำบลหน้าเขาครับ